สวัสดีครับ
ครับ
ผมชื่อเกรียงไกรไทยอ่อนครับ
อ๋อหนิงหนิงนี่ไง เขาโทรมาแล้วเนี่ยเขา เฮีย เกรียงไกร
ฮัลโหลจ้า
คุณหนิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหนิงมีเรื่องที่จะเล่าแบ่งปันเป็นอุทาหรณ์เป็นยังไงบ้างครับคุณหนิง
พอดีแฟน หนูกลับมาจากไอ้นี่กันใช่ไหมคะชัยภูมินั่งรถลงมาลงหมอชิตค่ะ
ครับ
แล้วพอดีหนูลงจากรถมันก็จะมีพวกวินมอเตอร์ไซค์อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะคอยรอเลยไปส่งรถแท็กซี่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
พอแฟนหนูลงมาเขาก็
วันนั้นเหตุเกิดวันที่เท่าไหร่ครับคุณหนิงครับ
เรากลับมาวันที่เท่าไหร่นะเธอ แป๊บนึงนะคะ
ครับ
วันที่7ประมาณวันที่7ค่ะ
วันที่7ก็คือวันเสาร์นะ
ค่ะ ใช่ค่ะวันเสาร์ค่ะ
เรากลับจากชัยภูมิ นั่งรถทัวร์นะ
ค่ะ ค่ะนั่งรถทัวร์ค่ะ
แล้วก็มาลงหมอชิตถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
มาลงตอนนั้น ขึ้นจากชัยภูมิเวลากี่โมงครับ
ประมาณ5 โมงเย็นค่ะถึง4 ทุ่มค่ะ
17 นาฬิกาประมาณนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วมาถึงหมอชิตประมาณกี่โมงครับ
ประมาณ4 ทุ่มเกือบ4 ทุ่มครึ่งค่ะ
ครับแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
แล้วพอดีหนูลงมาจากรถใช่ไหมมันก็จะมีพวก มอเตอร์ไซค์มาคอยรอรับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้เราอะ
คอยหารถแท็กซี่ให้พวกหนูอะไรเงี้ยพอทีนี้แฟนหนูขึ้นไปใช่ไหมคะเขาก็พาไปเข้าห้องน้ำก่อนเนอะเพราะว่าเราบอกว่าเราหนูจะไปเข้าห้องน้ำก่อนเขาก็ตามหนูตามหนูใช่ไหมคะหนูก็บอกว่าพี่เวลาเนี้ยมันรถตู้หมดยังคะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่บอกหนู
ครับ
หนูถามเขาเขาก็ไม่บอก
เดี๋ยว พอ เรา ลงจากรถทัวร์แล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมาเจอขบวนไอ้พวกนายหน้า หาลูกค้าอยู่แถวนั้นแหละ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขาก็จะบอกว่าไปแท็กซี่ไหมไปรถเขาไหมประมาณนั้นเนาะ
ค่ะอันเนี้ยเป็นวินมอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะพาไปหารถตู้
อ๋อเป็นวินมอเตอร์ไซค์
เป็นเสื้อเถื่อนนะพี่วัยรุ่นเป็นวัยรุ่นแถวนั้นเลยอะค่ะไม่ได้ใส่เสื้อวินไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ
อ๋อครับแต่เขาอ้างว่าเขาเป็นวินมอเตอร์ไซค์
ใช่ค่ะ
อยู่ที่หมอชิตสองนี่นะ
ใช่ค่ะหมอชิตสองค่ะ
โอเคหมอชิตสองจตุจักรนะ
ด้านหลังเลยรถทัวร์พาไปลงด้านหลังหมอชิต
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วยังไงแฟนบอกว่ายังไงนะเมื่อกี้สักครู่ครับ
อะไรเธอ
รถ
ไม่ค่ะพอเขาขึ้นรถพาหนูไปเข้าห้องน้ำเสร็จใช่ไหมคะ
ครับ
หนูก็ถามเขาว่าพี่ป่านนี้รถตู้ยังไม่หมดเหรอพี่หนูถามเขาสองสามรอบเขาก็ไม่ตอบหนูนะคะพอ
ครับ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยววนไปดูก่อนพอวนไปยังไม่ถึงรถตู้เลยพี่ เขาก็วนกลับเขาก็ถามเพื่อนเขาว่าป่านนี้หมดแล้วแหละเนาะ4 ทุ่มครึ่งแล้ว
ไม่วนกลับนี่คือแท็กซี่ใช่ไหม
ไม่ค่ะเป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะ
อ๋อเรานั่งมอเตอร์ไซค์เหรอครับ
ใช่ค่ะมอเตอร์ไซค์เขามารอรถรับหนูตรงที่รถบัสเลยอะค่ะ
นั่งมอเตอร์ไซค์กี่คนทั้งสองคนนะ
รถทัวร์ สองคนค่ะ
ฮะ
ค่ะ
คันเดียวหรือว่าสองคันครับ
สองคันครับ
คนละคันค่ะ
อ๋อคนละคัน
สองคัน
ครับ
ค่ะ
นั่งมอเตอร์ไซค์นี่เขาบอกว่าเขาจะพาเราไปไหนครับ
ไปหารถตู้
ไปหารถตู้ค่ะ
อ๋อครับ
นครปฐม
ใช่
ต่อเลยครับเป็นยังไงครับทีนี้
พอทีนี้ใช่ไหมคะเขาไปจอดหนูที่ห้องน้ำเขาก็รอหนูแล้วหนูก็ถามเขาว่าพี่ป่านนี้ยังไม่หมดหรอรถอะเพราะว่าหนูเคยมาลงเวลาเนี้ยมันหมดแล้วนะเพราะว่าหนูเห็นแท็กซี่ที่จอดต่อแถวอะหนูก็ว่าจะไปเดินไปตรงนั้นแต่แบบว่า
ครับ ครับ ครับ
ไม่พาเราไป
เขาอะไม่พาหนูไปแบบว่าเขาประกบตัวกระชั้นชิดมากเลยค่ะ
อืม
ว่าให้ขึ้นรถเขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาพาไปหาอะไรเงี้ยแต่พอทีนี้หนูก็ขึ้นรถเขาไปใช่ไหมคะเขาก็ไม่ได้พาหนูไปรถตู้เขาก็
ทีนี้ก็
ครับ
พาหนูไปตรงหลังที่จอดรถบัส
พาไปหาพวกแท็กซี่ที่
พาไปหารถแท็กซี่เถื่อนมันจะมีจอดอยู่สองคันนะคะ
ใช่
เดี๋ยวนะผมถามเดี๋ยวนะ
แล้วก็มีตำรวจ ค่ะ
ในระหว่างที่เรามารถทัวร์คันนี้มันก็ไม่ได้จอดที่ชานชาลาใช่ไหม
จอดชานชาลาตรงชานชาลา
อ๋อจอดตรงชานชาลา
จอดตรงชานชาลาเขาเลยแล้วก็จะมีวัยรุ่นสองคนเนี่ยมารอรับ
อยู่ชานชาลาตรงนี้คือชัยภูมิกรุงเทพใช่หรือไม่
ใช่ครับด้านหลังหมอชิตอะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าชัยภูมิกรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคต่อเลยครับเมื่อกี้เล่าถึงว่ามาถึงตรงนี้ที่แท็กซี่แล้วครับมีแท็กซี่สองคัน
พอ ค่ะมีก็จะมีแท็กซี่มีวัยรุ่นมีตำรวจจอดส่องไฟฉายอยู่หนูก็ถามว่าเอาพี่พาหนูมาทำอะไรตรงนี้แล้วตำรวจบอกว่าขอตรวจขอดูบัตรประชาชนหน่อยว่าใช่คนไทยไหมหนูบอกว่าอ้าวใช่ดิพี่เขาบอกว่างั้นพี่ขอดูบัตรประชาชนหน่อยหนูก็ให้เขาดูใช่ไหมคะแต่ของแฟนหนูอะ
ครับ ครับ
ไม่ได้เอามา หนูก็เลยบอกว่ามีของ
แค่อยู่ในกระเป๋าแต่ในกระเป๋ามีแต่เงินทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะในกระเป๋ามีเงินหนูไม่กล้าที่จะล้วงไปแล้วเขาก็พูดจาไม่ดีเนาะเขาก็บอกว่า เอามาให้ดูสิจะได้รู้ว่าเป็นคนไทยไหม
แล้วมันล้อมเราที่
มาจากไหนกัน แล้วเขาก็บังคับให้เราขึ้นรถก่อน
ครับ บังคับให้เราขึ้นรถแล้วทีนี้เราถามราคาแล้วเขาไม่ยอมตอบ
ใช่หนูเขาบังคับให้หนูอะขึ้นรถแท็กซี่ใช่ไหมคะ
ไม่หลังจากที่จะขอดูบัตรประชาชนนะเขาบังคับให้เราขึ้นรถแท็กซี่
ค่ะ ใช่ค่ะเขาขอตัวฉี่แต่หนูอะยังไม่มีฉี่
ครับ
เพิ่งไปเข้าห้องน้ำมา
ใช่เพิ่งไปเข้าห้องน้ำมา
เขาตรวจผู้หญิงหรือตรวจผู้ชาย
ไม่ออก
ตรวจผู้ชายค่ะ
ตรวจ
อ๋อครับ
ค่ะ
ต่อเลยครับแล้วยังไง
แล้วพอทีนี้ใช่ไหมคะหนูจะขึ้นรถหนูอะเข้าไปนั่งในรถแท็กซี่แล้วแต่แฟนหนูอะยังไม่ได้ขึ้นเพราะหนูอะถาม
แท็กซี่เนี่ยแท็กซี่เนี่ยเป็นแท็กซี่ป้ายดำหรือเป็นแท็กซี่ขาเขียวเหลืองหรือแท็กซี่
เขียวเหลือง
เขียวเหลืองใช่ไหมเธอเขียวเหลือง
เขียวเหลือง
เขียวเหลืองนะครับ
ค่ะ ค่ะ เขาหนูถามราคาเขาก็ไม่ตอบนะพี่เขามีแต่ขึ้นมาเลยขึ้นมา
เดี๋ยวนะ แท็กซี่เขียวเหลืองคันนี้ ถ้าวันหน้าเดี๋ยวผมจะติดต่อไปถ้าเกิดว่าให้ไปชี้เนี่ยชี้จุดที่เขาจอดอยู่นี่ชี้ได้ใช่ไหมจำเลขทะเบียนได้ใช่
โอ้ชี้ได้หมด
ชี้ได้เลยค่ะหนูจำหน้าได้เลยค่ะไอคนตั้งแต่นกต่อที่มันเอาหนูลงมาจากแท็กซี่เอ้ยตั้งแต่รถบัสเลยอ่ะพี่เป็นวัยรุ่น
ไหม อืมครับ
ค่ะ
แท็กซี่นี่เราจำหมายเลขทะเบียนได้ไหม
ทะเบียนรถ แท็กซี่หนูจำไม่ได้นะพี่แต่หนูรู้สึกว่ามันมีผู้หญิงกับผู้ชายนั่นอะมันก็จะยืนแบบว่าเหมือนทำเป็นแบบว่ายืน
จอดอยู่ตรงนั้น
ล้อมให้คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมประมาณนั้น
ค่ะ
ฮะแล้วยังไงต่อครับทีนี้
ก็
แล้วเขาก็ขอตรวจเยี่ยวเนาะพอทีเนี้ยหนูลงมาจากรถกันเขาก็ขอตรวจเยี่ยวว่าเอ้ยไม่ใช่แฟนหนูอะไม่ยอมขึ้นรถใช่ไหมพี่
ใช่
ครับ
ค่ะแล้วพอทีนี้ถามว่าค่ารถเท่าไหร่ก็ไม่ตอบหนูลงมาพอหนูลงมาจากรถเขาก็บอกว่าเฮ้ยน้องพูดจาดีๆดิหนูก็บอกว่าอ้าวหนูก็พูดดีๆพี่
ให้เขาพาเราไปตรวจเยี่ยม
พี่หนูพูดไม่ดีตรงไหนหนูก็ถามราคาแต่พี่เขาไม่ตอบหนูถามต้องหลายรอบ
ครับ
พอทีนี้หนูก็ไม่กล้าให้แฟนหนูพูดอะไรใช่ไหมพี่เพราะว่า
ครับ
ตรงนั้นน่ะเป็นผู้ชายล้อมหน้าล้อมหลังหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะพอทีนี้เขาก็ให้หนูไปอีกฝั่งหนึ่งไปตรวจฉี่แล้วแฟนหนูอะฉี่ไม่ออกค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วหนูก็เลยบอกว่าพี่แฟนหนูเพิ่งจะกินน้ำไป เนี่ยเขาก็ยังฉี่ไม่ออกเมื่อกี้พี่เขาก็เห็นว่าไปเข้าห้องน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
เขาก็บอกว่าอ่ะงั้นไม่เป็นไรแล้วหนูก็โทรหาพี่สาวหนูใช่ไหมคะ
ครับ
แต่พี่สาวหนูบอกว่าพี่สาวหนูนะชื่อแม่หนูก็บอกว่าพี่เนี่ยหนูก็โดนตรวจฉี่เนี่ยเขาก็ถามว่าตำรวจที่ไหนตรวจฉี่อะไรเงี้ยมีสิทธิ์ตรวจฉี่ได้หรออะไรเงี้ยลงมาจากรถทัวร์แท้ๆหนูก็บอกว่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เนี่ยเหมือนจะไม่ใช่ตำรวจอะไรเงี้ยแล้วมันหนูถามเขา
ครับ
เขาก็บอกว่าเขาเป็นนักสืบเนอะเขาบอกเขาเป็นสืบค่ะ
ครับ
สืบสวน
ค่ะแล้วหนูดูทรงแล้วไม่ใช่เลยพี่
ดูทรงแล้วเป็นยังไง
เป็นวัยรุ่นแบบ
ธรรมดานะ
ปลอมๆแบบแต่งตัว คนที่ถือไฟอะทรงตำรวจได้แต่ไม่ใช่ตำรวจแล้วก็มีพวกวัยรุ่นอีกใส่เป็นชุดดำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูถามอะไรเขาอย่างเงี้ยเขาเหมือนเขาก็ไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
ใช่เพราะว่าพี่หนูเขาก็โวยวายอยู่ในโทรศัพท์ว่าทำไมมาตรวจอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ
หนูก็เลยบอกว่าพี่ฉี่อะฉี่ไม่ออกหรอกค่ะ แล้วเขาก็เลยบอกว่างั้นไปตรวจฉี่ที่โรงพักเนาะพอพี่หนูโวยวายอะเขาบอกว่างั้นเดี๋ยวจะพาไปตรวจฉี่ที่โรงพักหนูก็เลยบอกว่างั้นถ้าจะพาไปโรงพักหนูขอโทรหาตำรวจเองนะคะแล้วหนูก็เลยโทรหาตำรวจเอง
ครับ
พอหนูโทรหาตำรวจใช่ไหมพี่
ครับ
เขาก็เริ่มเดินไปอีกฝั่งหนึ่งตรงที่รถแท็กซี่จอดเยอะๆอะเขาก็เดินไปคุยอะไรกันก็ไม่ทราบค่ะแล้วแป๊บหนึ่งเขาก็เริ่มสลายสลายม็อบไป
อืม อืม อืม
ค่ะ
แสดงว่ากำลังจะบอกกำลังจะสื่อให้ผมได้แบ่งปันถ่ายทอดพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่นั่งรถไปลงที่หมอชิตมันจะมีขบวนการหนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่แอบ
อยาก เอาจริงๆหนูก็อยากให้ไปปราบมากเลยนะพี่ตรงนั้นอ่ะหนูอ่ะ
ขนาดนั่งแท็กซี่กลับมาแท็กซี่เขายังบอกเลยว่า
ขนาด
เป็นข่าวบ่อยมากแต่ไม่มีใครทำอะไรเขาได้เลย
ใช่ค่ะ
เป็นข่าวบ่อยมากแต่ทำอะไรไม่ได้น่าจะเป็นลูกน้องตำรวจไหม
หนูก็ไม่ทราบนะคะพี่
เราคิดเอาเองเนาะ
ค่ะหนูคิดเอาเองอะว่ายังไงอะก็ไม่ใช่ตำรวจตรงนั้นอะพอหนูโทรตามหาตำรวจอะเขาสลายม็อบกันหมดเลยมันก็จะมีวัยรุ่นอะขี่วนมองหนูอยู่นั่นแหละจะให้หนูขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถามหนู
ขึ้นรถอีก
ถามหนูว่าใครมารับใครมารับถามอยู่แต่อย่างเงี้ยพี่
ครับ
แล้วจะไปไหนต่อทั้งๆที่หนูก็บอกแล้วว่าหนูจะกลับนครปฐมหนูรอพี่หนูมารับอ้าวแล้วใครมารับอะถามอยู่อย่างเงี้ยพี่ ถ้าหนูขึ้นรถไปนะหนูดูทรงแล้วแฟนหนูโดนตีแน่
ครับ อ๋อ
ๆใช่ค่ะ
แสดงว่าเป็นพวกแก๊งอันธพาลเนาะ
ใช่ค่ะเป็นวัยรุ่นแถวนั้นแหละค่ะพี่
เรากำลัง จะบอกพี่น้องที่ดูรายการวันนี้เนาะว่า ให้ระวังกลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้เนาะ
ใช่ค่ะหนูก็สงสารคนที่เขานั่งรถมาต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็ไม่มีตังค์โดนทุบโดนไถ่เงินบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าวันที่หนูโดนอ่ะพี่มันจะมีเนาะ
แต่ถาม
คนเข้ามาเรื่อยๆ
มารับคนเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะบางคนก็ไม่กล้าพูดเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าพวกนี้มันต้องหากินกับตำรวจสิมันถึงจะทำอย่างนี้ได้
แต่ หนูก็ไม่ทราบเลยอ่ะพี่ว่าหา
ถ้าไม่หากินกับตำรวจทำไม่ได้
ค่ะอันนั้นหนูก็ไม่รู้เลยอ่ะแต่เนี้ยหนูก็ต
เออ
นั้นอยู่แล้ว
กกระใจมากเลยที่หนูเจอแบบเนี้ยทำอะไรไม่ถูกเลยอ่ะพี่ล้อมหน้าล้อมหลังให้ขึ้นรถอย่างเดียวเลยอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ถ้าบอกไว้ถ้าแฟนแรงนะโดนทุบแน่
ใช่ถ้าแฟนหนูพูดแรงนะยังไงแฟนหนูก็โดนทุบตรงนั้นแน่ๆพี่
อ๋อ โอ้โห แม่งอันตรายนะอันนี้
ใช่อันตรายมากค่ะหนูลงรถมาตกกระใจมากเลย
เชื่อลองให้เฮียลองไปเดินไปตรวจสอบได้ตอนกลางคืน 4 ทุ่มครึ่ง
ใช่ตอน4 ทุ่มครึ่งพี่ลองไปได้เลยค่ะ
ไปไม่ได้เขาจำผมได้ไม่กระทุบผมก่อนดิ
อ๋อ <laughs> โอ
ไม่เป็นไร้ ผมส่งทีมงานไปได้อยู่
ใช่อ๋อ
เดี๋ยวส่งทีมงานไปเดี๋ยวส่งทีมงานไปประมาณ4 ทุ่มขึ้นไปใช่ไหมประมาณนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ แล้ว ใช่ค่ะหนูอ่ะ ก็อยากให้ไปปราบนะพี่เพราะว่าหนูสงสารคนที่เขามาจากแดนไกลใช่
ดึกกับยิ่งดึก
อืมอืมอืม
ไหม เขาก็ต้องมาโดนอะไรอย่างเงี้ยมารีดไถอ่ะ
ครับ ครับ
ใช่แล้วถ้าคนไม่มี โทรศัพท์โทรหาไม่มีคำพูดอะไรเงี้ยก็ต้องเสร็จเป็นเหยื่อเขาถูกไหมพี่
ถ้าไม่มีต้นทุนถ้าไม่มีความรู้นี่เสร็จมาแน่กำลังจะบอกงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่พอดีหนูอ่ะ หนูก็ตกใจหนูก็กลัวเนอะหนูก็รีบโทรหาพี่หนูไอเนี้ยแชทอะมันก็จะเป็นวิดีโอใช่ไหมเวลาเขาพูดอะ
ครับ ครับ ครับ
ทางนั้นเขาก็จะได้ยินหมดที่พี่สาวหนูโวยวายอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ถ่ายคลิปไว้นะ
อ่า
แต่หนูอะไม่กล้าถ่ายคลิปหรอกพี่ในเวลานั้นอะเพราะว่าเขาล้อมหน้าล้อมหลังเป็นสิบเลยค่ะ
อ๋อ อืมอืม
ค่ะชนลมุนอยู่ตรงนั้นมาก
ก็เลยติดต่อมาเพื่อจะแบ่งปันประสบการณ์เป็นอุทาหรณ์นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณหนิงขอบคุณมากมีอะไรโทรหาผมเบอร์นี้นะครับคุณหนิงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บอกแฟนด้วยนะขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะ
อยากเอามาแบ่งปันถ่ายทอด ในหมอชิต จตุจักรแดนสนธยาแหล่งทำมาหากินกับพวกมิจฉาชีพพวกนี้ต้องอยู่กินกับตำรวจ ถ้าตำรวจมาอยู่เบื้องหลังพวกนี้หากินไม่ได้ เขาเรียนรู้สิ่งเลวร้าย จากตำรวจเพราะว่าเขาบ่มีอำนาจ แล้วก็มาเสพติดกับอำนาจ พอมีโอกาส ก็เลยต้อง มีพฤติกรรม อย่างที่ คุณหนิงกับแฟนได้เล่าให้ฟังนะครับต้องระมัดระวังให้ดี คนที่บ่มีต้นทุนมาจากต่างจังหวัด สรุปว่าเป็นเหยื่อของพวกมันทั้งหมดแหละ เป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียนครับ